ทีนี้มาดูด้วยธุรกิจของตัวเองในรูปแบบเส้นที่5แบบ ในรูปแบบของเส้นที่5นะครับรวยด้วยธุรกิจของตัวเองในรูปแบบเส้นที่5เนี่ยวาสนาตัวนี้แน่นอนครับมันจะต้องมีตัวออกจากเส้นชีวิตนี่แหละ ด้วยละส่วนหนึ่ง ไอ้อย่างนี้เนี่ย เหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยกว่าคนแบบรูปแบบอื่นหน่อย แต่มันไม่มีแค่จุดนี้จุดเดียวหรอกการที่คุณจะรวยได้เนี่ยบางทีไอ้ตัวนี้มันอาจจะ มีกินมีใช้ในระดับหนึ่งอาจจะยังไม่ถึงร้อยล้านพันล้านนะครับ เพราะ เมื่อมีตัวนี้แล้วมันจะต้องได้ตัวอื่นเข้ามาเสริมก็คือออกจากตัวนี้ เนี่ยมาออกจากตัวนี้เลยเนี่ยมาเสริมอีกทีหนึ่งเนี่ย จากเนินจันทร์เนี่ยนะ ไอ้อย่างนี้ละรวยเลยทีนี้ คนที่มีวาสนาออกมาจากจุดนี้นะออกมาจากเส้นชีวิตนี่นะ มันมักจะมีวิบากกรรมอยู่เหมือนกัน คือช่วงแรกๆของชีวิตเนี่ย ธุรกิจการงานที่ทำเนี่ยนะ จะต้องติดลบมาก่อนชีวิตนะเป็นหนี้เป็นสินมาก่อนหลายสิบล้านอยู่ พอมามีตัวนี้แหละมันเลยมาตัวพลิกฟื้นเข้ามาช่วยเริ่มธุรกิจใหม่นะ ถึงบอกว่ามันจะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อยนะครับไอตัว เส้นที่ ออกจากเส้นชีวิตแล้วจะดีมันต้องมีเส้นพวกนี้เนี่ยจากจุดนี้แล้วเข้ามาเสริมด้วยนะเข้ามาเสริมด้วยนะครับ หรือถ้ามันมาจุดนี้ล่ะมาจากจุดนี้ก็ได้ ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่เส้นจะต้องยาว นะครับเส้นจะต้องยาว เส้นจะต้องยาวตัวนี้เนี่ย นะครับเส้นจะต้องยาว เนี่ย แต่รูปแบบตามที่ขีดให้ดูนี่เนี่ย ตัวสีน้ำเงินตัวนี้ มาใช้คู่กับเส้นตัวนี้ ได้ หรือเส้นสีน้ำเงินตัวนี้ ใช้คู่กับเส้นตัวนี้ รวยได้เหมือนกันระดับหลายร้อยล้านพันล้านได้นะครับ แต่อย่าลืม มันจะต้องประกอบด้วยเส้นอาทิตย์ที่ดีเส้นธุรกิจที่ส่งเสริมด้วยนะไอ้ที่พูดเนี่ย ไม่ได้ยกมาแค่เส้นหนึ่งเส้นเดียวนะบังเอิญว่าใครมาเจอคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยจะมาสรุปไม่ใช่นะครับมันมีองค์ประกอบของผิวมือ ลักษณะความกว้างความห่างอะไรของมืออีกนะครับรายละเอียดมัน มีประกอบกันนะครับเพียงแต่ว่าแนวเส้นที่ยกมาให้ดูนี่มันจะต้องได้ต้นทุนที่ดีเข้ามาก่อนนะ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
วิธีสังเกตแบบหนึ่งนะก็คือ คนที่มีเส้นในมือข้างขวาดีๆนี่เส้นมือซ้ายมีเสียหายแสดงว่าธุรกิจการงานที่ทำแรกๆมันจะต้องล้มลุกคลุกคลานเสียหายเสียเงินติดลบก่อนนั่นแหละชีวิตนะชีวิตติดลบก่อน แล้วมันจะไปเอาดีไปพัฒนาใหม่จากเส้นที่มีมือในมือขวาดีๆนะครับถ้าใครที่มีในลักษณะของเส้นวาสนาเส้นสมองอะไรที่อยู่มือข้างขวาเส้นมันดีกว่ามือข้างซ้ายนะสังเกตดูง่ายแสดงว่าคุณไม่ล้มแล้วล้มเลยคุณยังสามารถที่จะลุกฟื้นขึ้นมารวยได้อีกแต่มันต้องอาศัยอะไรการเรียนรู้ฝึกฝนใหม่นะครับคุณจะต้องมี mindset ในหัวสมองที่ดีด้วยนั่นเองนะ เรียกว่าต้องคิดในเชิงที่ดีเชิงที่คิดบวกนั่นแหละ เพราะมันไปเด่นอยู่ในมือข้างขวาแสดงว่าคุณปรับปรุงตัวเองขึ้นมาแล้วรวยได้แน่นอนนะครับ
Okay. Yeah.